กลับมาช่วงนี้นะครับไปดูคลิปหนึ่งครับที่มีลูกจ้างชั่วคราวของอบต.ภูเขียวที่จังหวัดชัยภูมินะเอามาโพสต์เอาไว้
ค่ะ
บอกว่ามีการเรียกรับสินบนครับจากนายกอบต.แล้วก็ปลัดอบต.นะครับคือเรียกรับสินบนเนี่ยเพื่อให้ ได้รับการต่อสัญญากันว่าจ้างเพราะว่าสัญญาว่าจ้างของลูกจ้างคนนี้กำลังจะหมดลงถ้าสมมุติไม่จ่าย ก็จะไม่มีสิทธิ์ในการต่อสัญญาไม่มีงานทำ
ค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะลูกจ้างอบต.คนนี้ค่ะก็เดินทางเข้าไปพบกับคุณชูศักดิ์ตรีสารผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิไปยื่นเรื่องเพื่อขอความเป็นธรรมผ่านไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำจังหวัดชัยภูมิด้วยคือมอบหมายให้ทางหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นผู้รับเรื่องเอาไว้แล้วก็ให้สอบสวนข้อเท็จจริงว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไงอยากจะให้เอาผิดกับทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในอบต.เป็นการด่วนแล้วก็อยากจะให้ทำให้เสร็จสิ้นในเดือนนี้ด้วยทางฝั่งของหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดชัยภูมิก็บอกนะคะว่าหลังจาก
ครับ ครับ
มีหลักฐานเป็นภาพก็คือคลิปเอกสารและพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องก็พบว่ามีมูลเรื่องการเรียกรับเงินจริงๆทางเจ้าหน้าที่ที่เขาสอบสวนข้อเท็จจริงของศูนย์ดำรงธรรมค่ะเดี๋ยวจะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องมาทั้งหมดเลยก็เรียกตั้งแต่ปลัดอบต.นายกอบต.มาชี้แจงข้อเท็จจริงซิว่าการทำสัญญาจ้างที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นจริงไหมไปเรียกเก็บเงินเขาจริงๆหรือเปล่าค่ะแล้วก็จะทำเรื่องเสนอต่อผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับ ครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็สั่งพักราชการเอาไว้ก่อนครับทั้งนายกอบต.แล้วก็ปลัดอบต.นะครับจนกว่าจะมีการสอบสวนเสร็จสิ้นเพื่อให้เป็นความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับหากว่าพบว่ามีมูลความผิดจริงๆก็จะดำเนินการทั้งทางวินัยแล้วก็ทางอาญาอย่างร้ายแรงนะครับจนถึงขั้นที่สุดนะครับ